Easycard ร้านรับเติมเกมราคาถูกนะครับผมนี่เลยนะครับ มั่นใจว่าปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และทุกๆการเติมมีใบเสร็จให้ด้วยที่สำคัญเลยนี่นะครับผมเครดิตดี งานเติมดีเติมไว มั่นใจได้จากหลายๆคอมเมนต์นะครับผมมา confirm เครดิตให้นะครับ ยังไงจะใช้บริการการสำหรับเติมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้ง Genshin นะครับผม Cookie Run นะครับและเกมอื่นๆอีกมากมายนะครับ ลองสอบถามและก็ใช้บริการกันได้ทางเพจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มากันกับเกม Moonlight Sculptor หรือว่าประติมากรแสงจันทร์นั่นแหละนะครับผมเป็นเกมจากมังฮวาของเกาหลี หรือว่ามังงะนั่นแหละ แต่ว่าเป็นของเกาหลีเขาเรียกมังฮวาเนาะก็เนื่องจากผมอยู่ในกลุ่มผู้เล่นไทยเกมนี้ใน Facebook นะครับแล้วก็ไปเจอหลายๆคอมเมนต์บอกว่าฟาร์มไม่ไหวนะครับผมเปลืองยามากอะไรแบบนี้นะครับมีที่ฟาร์มของขยะราคาแพงหรือเปล่า เพื่อที่จะได้คุ้มค่ายา ผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับผมวิธีการทำ option เพื่อที่จะให้ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับก่อนอื่นผมต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าผมไม่เคยเล่นในเซิร์ฟเวอร์เกาหลีหรือว่าเซิร์ฟเวอร์อื่นๆนะครับผมมันเพิ่งเข้าของเซิร์ฟ ซี หรือว่าเซิร์ฟเอเชียมานะครับผมก็เลยเพิ่งมาได้เข้ามาเล่นนะครับผมเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วันเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก็มาแนะนำกันเลยแล้วกันนะครับผมณที่นี้นะครับผมก็คือจะแนะนำวิธีการทำ option ของอุปกรณ์นะครับเพื่อให้เราสามารถฟาร์มได้ง่ายขึ้นแทบจะฟาร์มฟรีเลยนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องใช้มานาหรือว่าขวดเลือดอีกต่อไปเลยนะครับก็คือฟาร์มฟรีเลยเนาะนี่นะครับก็คือการทำ option ดูดเลือดแล้วก็มานานะครับก็คือ option การดูดมานา มันจะอยู่ที่ถุงมือ แล้วก็ดูดเลือดจะอยู่ที่ตรงต่างหูตรงนี้นะครับผมนี่เนาะเป็น เอช พี Drain นะครับผมส่วนทางด้านถุงมือก็จะเป็น เอ็ม พี Drain นะครับซึ่งการจะทำ option นี้ได้เนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับผมระดับสามขีดเนาะก็เป็นม่วงสามขีดนะครับซึ่งผมก็ทำการประมูลมานะครับจากตลาดตรงนี้เนาะ ก็คือถ้าเพื่อนๆเล่นเนี่ยแนะนำว่าให้มาประมูลให้ได้ก่อนนะครับซึ่งถ้าใครเล่นมาเรื่อยๆเนี่ยเลเวลแบบสัก แปดสิบเก้าสิบเนี่ยเงินเราน่าจะมีแบบสี่ล้านห้าล้านแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงพอต่อการซื้อเครื่องประดับพวกนี้นะครับผมอย่างเช่นถ้าเราจะซื้อถุงมือเนี่ยสามขีดระดับสีม่วงนะครับผมนี่เนาะถุงมือสามขีดระดับสีม่วงที่ผมใช้อยู่นะครับผมซึ่งในประมูลเนี่ยก็ราคาแค่ สี่ห้าแสนเองนะครับตอนนี้แต่ตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยล้านกว่านะครับล้านสี่ล้านห้าตอนนั้นนี่เป็นวันแรกที่มันเปิดเลยเนาะผมก็ประมูลมาค่อนข้างแพงหน่อยนะครับแล้วก็ส่วนเครื่องประดับนะครับก็จะเป็นต่างหูนะครับเนาะมันก็ค่อนข้างจะมีราคาหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องประดับมันหายากเนาะผมก็ประมูลมาในราคานี้แหละนะครับผมสองล้านสาม สองล้านสี่แถวๆนี้นะครับผมซึ่งการประมูลถุงมือกับต่างหูมาเนี่ยเราไม่ต้องสนใจออฟนะครับผมว่ามันจะมีกี่ออฟหรือว่าจะเป็น option อะไรเนาะคือเราสามารถจะมาทำ option เองได้นะครับผมอย่างเช่นถุงมือเนี่ยต่อให้เราประมูลมามันมี option เดียวเราสามารถมาเพิ่ม option เองได้นะครับตรงนี้เนาะนี่นะครับ ก็คือสามารถใช้หิน option ในการเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แถวที่สองแถวที่สามเราเพิ่มเองได้เนาะหลังจากนั้นนะครับผมเราก็มาสุ่ม option ตรงนี้นะครับซึ่งการสุ่มแต่ละครั้งเนี่ยมันจะใช้เงิน สี่หมื่น นะครับผมแล้วก็ option ที่จะสุ่มได้ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยนะครับผมเยอะมากๆนะแต่ว่าถ้าเรามี option หลายๆแถวเนี่ยก็มีโอกาสสุ่มได้มากกว่านะครับผมง่ายๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็คือหาถุงมือสามขีดกับต่างหูสามขีดนะครับผมแล้วก็มาสุ่มนะครับสุ่ม option ให้ได้นี่นะอย่างเช่นผมสุ่มเนี่ยเห็นไหมเป็น เอ็ม พี Drain นะครับผมมันก็จะมี option บอกอยู่นะครับตรงนี้เนาะมีโอกาสได้นะครับก็คือตรงเนี้ยมันจะสุ่มตั้งแต่ สามสิบห้าถึงห้าสิบนะครับแล้วแต่ว่าเราจะสุ่มได้เท่าไหร่เนาะแต่ว่าผมสุ่มหมดไปหลายล้านนะประมาณ สองถึงสาม ล้านนะครับผมได้แค่ สามสิบห้า หน่วยนะแต่ว่ามันเพียงพอแล้วนะครับผมเพราะว่า skill ของแต่ละ skill ในการออกของผมเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะครับผม เอ็ม พี Cost ห้าสิบนะครับอันนี้ยี่สิบหกเห็นไหมอันนี้สิบแปด skill ที่ผมใส่อยู่นะอันนี้ยี่สิบเก้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า skill เราไม่ได้อัพเป็นขั้นสองทั้งหมดเนี่ยมันเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมซึ่งการออก skill กับการโจมตีธรรมดามันก็ได้ทั้งหมดนะครับผมในส่วนทางด้านของเครื่องประดับตรงส่วนหูนะครับผมก็มีโอกาสสุ่มได้เป็นดูดเลือดนะครับผมนี่นะ เอช พี Drain นะครับมันจะมี option ตัวนี้อยู่นะครับสุ่มระหว่าง สองร้อยถึงสามร้อย นะครับตรงนี้ผมพอดีไปได้ top พอดีนะครับก็คือสูงสุดเนี่ยมันดูดอยู่ที่สามร้อยนะครับก็คือดูดสามร้อยต่อฮิตที่เราทำได้นะครับผมต่อหนึ่งการกระทำเนาะเดี๋ยวผมก็จะไปตีให้ดูนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมเวลาเราโจมตีไปเนี่ย เราจะได้ค่า เอช พี เด้งขึ้นมาบนหัวนะครับผมเห็นไหม จากต่างหูเนี่ยก็สามร้อย สามร้อย สามร้อยต่อฮิตนะครับผมแล้วก็จากถุงมือที่ทำ เอ็ม พี Drain มาก็ได้อีกสามสิบห้านะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้เป็นการออก skill ปกติเลยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่นะครับต่อให้มันตีมาเนี่ยเราก็สามารถดูดเลือดแล้วก็ได้ mana คืนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องยา mana หรือว่ายา เอช พี เลยนะครับผม เพราะว่าการดูดของมันเนี่ยเพียงพอต่อการฟาร์มนะครับผมถ้าเราไม่ฟาร์มที่ที่มันโหดเกินตัวจนเกินไปนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยตอนนี้ผมเลเวลหนึ่งร้อยสิบเก้าใช่ไหม ผมก็ทำการบอทอยู่แบบนี้อยู่นะครับผมก็คือ monster level หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับซึ่งเป็นการฟาร์มที่ไม่เข้าเนื้อนะครับก็คือผมจะไม่ได้กดใช้ยาทั้งยา mana แล้วก็ยา เอช พี เลยแม้แต่น้อยนะครับผมให้เพื่อนๆสังเกตทางด้านบนซ้ายเนาะทางด้านหลอด เอช พี แล้วก็หลอด mana ของผมเนาะ เนี่ยนะครับต่อให้เป็น monster ระดับพิเศษนะครับผม เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับมันอาจจะตีเข้าสองร้อย สามร้อยนะครับผมแต่ว่าเราสามารถดูดเลือดคืนได้จนเต็มเหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นยา mana กับ เอช พี เนี่ยก็แทบจะไม่จำเป็นเลยนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับ ผมมาแนะนำกันแค่นี้ก่อนละกันเนาะส่วนใครอยากรู้รายละเอียดอะไรเกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยลองคอมเมนต์สอบถามกันมานะครับ ที่จริงผมว่าจะทำคลิปเนี่ยตั้งหลายวันแล้ว แต่ว่าผมไม่รู้ว่าจะทำเป็นคอนเทนต์อะไรนะครับ พอดีอันเนี้ยไปเจอแล้วก็สะกิดขึ้นมาได้พอดีนะครับ ผมไปเจอหลายๆคำถามเนาะผมก็เลยคิดว่าทำตรงนี้น่าจะดีนะครับ ส่วนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ยช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ เผื่อว่าผมสามารถบอกได้แล้วก็ทำคลิปมาแบ่งปันข้อมูลกันได้นะครับผมยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยละกันนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปละกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมมากนะครับ บ๊ายบายครับผม